โอเค
แม่ทีนึงตักมา
อืม
แล้วก็ไปตักหาไป
ฮะ
แล้วก็ไปตักแล้วก็หาไปอีก ไปจอดใกล้ๆ
ตักนะฮะบิ๊กโอ้โห ไปปลูกยัง
เอาว่า
สี่คูณสี่เลย สี่คูณสี่หัวย่านนะ เอาก้นมันจู้นี่บ่ แค่ทางเข้านะ พี่บ่ อ๋อต่อ เช้ารถเนี่ยนี่ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน จักอยู่มันลำบากลำบนจะมาปลูกยังไกลแท้อ้าว โพดโพ โอ้ย อืม เอา นี่แหละ วิโก้คอยาว กระบะบอตูนแหละนี่พี่น้องเลย ฮะก็อันนี้ก็ เตรียมพี่น้องเลยทั้งบอตูนได้มาแต่ งานบุญเนาะ พระธาตุโพนอ่าไปมือกราบไหว้เนาะอ่าไปขอฟ้อนนะพี่น้องเลยบไดีมาเลยไปหาลูกชายมาเลย เอาก่อนเดินพี่น้องกราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีกัน เบิดชุกคู่ชุกคนพบเจอกันช่วงแรงๆ อ่าผู้ดีทั้งบ่ต้นก็บ่ได้ไปเวียกและผู้ดีทั้ง อ่าสารวัตรมีว่าให้ไปหดพริกแน่ว่าซั่นแนมไป ปะ จะว่าไก่แต่ปุ๊ แคมให้หน้าผู้พี่น้องบ่ต้นก็เลย น้ำก็อยู่ไกลบัดนี้เจ้านี่แหละ เอาอันอีซูดีแม็กของบ่ต้นนี่แหละไป อืม จอดไว้อยู่นะเบิกติดไล่อยู่บ่เด้บาด หนึ่งเอ้ย หนึ่ง ไปไหนล่ะ นี่นี่ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงแหละพี่น้องแต่เฮ็ดงานอยู่ไทยผู้ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เอาไม้ไว้ข้างหลัง
งานเป็นอยู่ไทยผู้ ได้บ่ดี อืม อ่ะลองเบิ่ง เบิ่งเด้อ เบ้แถวนั้นตายเป็นเชได้นี่ บ่เคยเตือได้พี่น้องเลย มีอยู่หากแต่บ่ได้ขับบางทีนะ เบรกอยู่อยู่ว่านี่
เอามาไม่แม่แกะให้ลูกเอามา
โดย ใช้อันไปทางใดนี่ไปเอาน้องน้ำนองบ่ ใช่ลืมงูเฮ้ย
เออถือไว้ถือไว้เดี๋ยวแม่แกะให้ถือเอา เอากระถางเขียวใช่ไหม
อืม เดี๋ยวขึ้นได้กันกิน
เอาไว้ได้เดี๋ยวแม่แกะให้ ไป ไปเลย
กลับรถก่อน อืม เอากระทังพี่น้องไปใส่น้ำผู้ใดน้ำพายน้ำนอง
น้ำไอ
น้ำมันอยู่ไกลบัดนี้
น้ำมันเบิดเลย
น้ำในน้ำในห้วยเบิดบ่ เพื่อนกับแบบ เฮ้ เอ๊บอืมมาแท้มาก็ได้ หนึ่งเด้อเพื่อนรถไถฮักเด้อ เอาดึงเข้าไป เออ นี่เพื่อนรถไถก็แขวบ่ล้ำขี้ ไปขึ้น
แกะให้เลย สบายดีปะลุงเลยลูก
อืมสบายดีปะลุงก่อนลูกละ เออไว้นั่นแหละ เออ สบายดี งามงาม เออโอเคพี่น้องแกะกระลามเพิ่นก่อนแป๊บนึง อ่า
ไหลทางนี้
<laughs>
ทางแขก วิ่งก็เอาไปตัวทางนี้
น้องเด้อมามีน้ำมันนะ อืม ได้อยู่เล็กช่อง เสียงข้างขึ้น โอ้ในรอบ หลายเรือน หลายเป็นปีก็ว่าได้นะ ที่อัน บริบายรถไถนี่พี่น้อง พอตุน ส่วนหลายมีแต่ นี่แหละ ไปเวียก มีแต่ลุง ผู้ปัญญู ครับ โอ้ยลัดหน้าลัดหลังอยู่ ตายซะแล้วเนาะ อืม ไปเจอกันหนองน้ำพุ่นแหละ หอดแล้ว ปลูกแตงโมแล้วกันเนาะ โคมต่อติ้วเมื่อกี้นี่ อืม พูด นี่มึงเนี่ยทางหลังนะ อืม อืม ลุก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  ลงอีกว่าลงก่อนลงก่อน เออลงก่อน เออลงบ่ได้ โอ้ยพี่น้องก็ตาไล่ไปแหละเบิดใจเบิดครัวอยู่ โอเคป่ะ อืม บ้าเรียบร้อยบาทนี่
เจ้าผิดได้บ่
ฮะ โอ้ย มันสี่คูณสี่บนไหนนี่นะ เออจักกระสัง โอ้ พอวินได้นะ อืม ปิดก่อน อันน่ะ
ตัวไหน
เออนี่มอนคันเร่งมันลง เออ เพื่อตักแล้ว เอาน้ำสองถังนี่ก็พ่อยดอกเนาะพริกนะ
นี่ น้ำมันอยู่ไกล
อืมโอเคไม่เอาไง
มันอยากลุก
อ่า แบง
บ่เอามาใกล้ๆบ่
หืม ฮะ
ขึ้นบ่ได้
บ่ได้โลบ่ลุง นะ งาน เบิ่งฉันอยู่ลงฉันคำว่านั่นน่ะ เฮ้ย อึบ อึบ ฮึบ อืมโอ้ ถ่วมรถอ่า โอเค
แม่ที่นี่ดักเลย
ไหน
แล้วไม่มีเสือเปลี่ยน
เออใกล้อยู่มันใกล้อยู่เนาะมัน น้ำนองเว้ย นาลุง นาไม่เท่า ใหญ่ใหญ่แล้วบ่แตงโมน่ะ ใหญ่แล้วแตงโมน่ะ ชะมัวแล้วบ่ มาลอง มาลองชิมมึงดู ยังบ่สุกอยู่ เออ เอาเปียกลูกละหนาวได้
เออจะไม่ได้เสือ
เออ
หมามันอยากกิน
อืม
แล้วก็ไปตักหาไป
ฮะ
แล้วก็ไปตักแล้วก็หาไป ไปจอดใกล้ๆ
ตักนะฮะพี่โอ้ย ไปปลูกยังกูปลูก เนาะ โคตรโพ ค่อยสู้นะ อ่าโอเคพี่น้องไปตักน้ำก่อนเดี๋ยวพุทพบเจอกันจะพูดแหละเนาะชวนมาพริกอ่าโอ้ โห ไว ไปขึ้น ไป หาบ่ ฮึบ เมื่อยไม่ต้องไง เพราะนั้นหาบ่นี่โอ้บ่ไหวแล้ว ปลูกปลูกไก่กูเดียวเนาะ
นั่งลงลูกนั่งลงเสียบจัง
เบิ่งเด้อกระถางสิทับเจ้าได้เด้อ สี่คูณสี่เลย สี่คูณสี่โหยันนะ โอ้ อืม เด็กหนึ่งมันบ่ค่อยอยู่พี่น้องเลย เออ ทางนี้นี่อยากเสียไว้แล้ว มีแต่เด็กสองสามเด็กถอย อยากเตะออกนี่อยากเสียไว้ไอ้เขียว มามา อืม ไปไปมาขึ้นมา อ่าได้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เหลือเป็นยังดอก มันไหลพี่น้อง <laughs> มันมื่น ไปขึ้นมารถพี่ พอได้ครึ่งกระทังเนี่ย เอ๊บอืม ไปอยู่ล็อกไปพูดละเจอกันจะพูดละพี่น้องเลย ใช้ไปทางได้ป่ะนี่ บ่ตูนเอาขี้พุ่นลงมาใหญ่ใส่น้ำแน่พี่น้อง เพื่อฮอดยามนั่นกัน จะได้หลายเติบแล้ววะ ขึ้นทั้งไหนนะเข้านี่บ่ หนีรถขยันตายนะเออมาหมุนอยู่ใต้ตีนรถนี่บ่ ไฟไฟจุดนี่ ลามมา โอ้ จุดนั่นนี่นั่น ดินแข็งพี่น้องเลย เข่าบ่งามทำต่อเพื่องมีนั่นแค่แน่ยามเดือนหกแหละฝนตกมาแหละ มันเน่าใช่แหละเข่ามันงาม ใช้อยู่มองไหน อันนี้บ่ โอ้ย มันลำทุ่มอยู่นั่นนึงเอ้ย อืม ยามล็อกให้มันเหยียบรถ มันจักควมอยู่หรอก นี่เป็นไอ้หน้าพ้นในท่วมไปแล้วพี่น้องรวดไปแล้ว ใช้ทางลงน่ะ ย้อนบ่
ออกถ้าพอที่คอยออกนะ ออกนะ ออกก็
เอาก้นมันจู้นี่บ่ ใช้ทางเข้าน่ะ พี่บ่ บ่ตายหรอกนะ ยังฉลาด เอาโอเคบัดนี้ เอาลงลงก่อน อืม ออกนะ โอ้ยโตก็ได้ คือแม่นกับมานี่พี่น้อง โอเค
สายมาแล้วจ้ะไม่ได้คนเป็นชุด
อืม ใส่
เหี่ยวพอดี
อย่ามันไปเปิดนั่นพุ่นก่อน อืม เอ๊บ
เปิดประตูให้แม่ในโลกเปิดดูให้พ่อได้ไหม ใช่เหยือกน้ำเพิ่นเอามาบ่อันตักน้ำ
นี่ มาอยู่ต้องได้หาบอีกแล้วเนาะ อืม คือว่าเอาฮอตสามฮอตฮอตสอง พริกพ่นเดียวนี่บ่ เอากู
โอ้โพดเดียวจะโพดบ่ได้สองเหยือกอันนั้นผู้ใด
โอ้ช่างว่าวเนาะถ้าสิไปให้น้ำมันนั่งมันก็ว่างแล้ว
เพราะว่า
ของแนวโพนนั่น ปวกช่างว่าวอะไร
สองขีดโอ้เทื่อนึงลง หายเพิ่นตาย
อืม หืม ได้สิเป็นหยังหาไปสิ อึ๊บ อึ๊บ พุ่นพี่น้องเอ้ยชวนกันเลย ไปเบิ่งน้ำกันเนาะ ใช้หนูซิงเนี่ย จักแท้หนูชงหนูซิง โอ้ย
เปลี่ยนชุด มันพบหาภาษานี้ก็ได้
แม่นบ่
อืม คำเขาหาหาหาคุณมือเนี่ย
อ๋อตะ นักเอาเรื่องอยู่เด้พี่น้อง อ๋อตะ เช้ารถเนี่ยนี่ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน จักอยู่มันลำบากลำบนจะมาปลูกยังไกลแท้อ้าว โพดโพ โอ้ย เอ๊บ
โอ้โหมันตายว่า
เดี๋ยว อึ๊บ มองไหนมันง่ายกับปลูกเอาตัวเนาะใกล้น้ำใกล้อยู่หรอกเห็นว่ากันนี่ลำบากเจ้าของ โอ้ย
เอาแต่กินน้ำอยู่นี่เด้
โอ้ย
แห้งไปเด้
โอ้เนาะก็หู้อยู่ บ่มันบ่มันบ่กุบ กกหยังกกคามบ่
เลย
ฮ่า โอ้เจ้าเป็นตักเทใส่อัน โพนอัน ขี้ปวกนี่นั่น เบิดมือมันก็บ่ว่างกับเจ้าหรอก มี
เขาว่าเขาฮดบามือฮดมือแดดเอา
มีแต่ตองใส่อันคุมละชองกระบวยนี่แหละ
แม่
อืมเมื่อยพี่น้อง
ก็จะบินก็ห่างออกมาไกล
เอาก็ซ้ำนี่แล้ว
เอาอันอันพักกระป๋อง
โอ้ย นี่มันง่ายกว่าเลยนี่
คบกันเลยลูก
หยอกมันลูกละ มึงงงบ่
แม่มันหึงยาวๆได้
งงเงี้ย
หึงยังยาวๆ
ใช้พ่นมันอยู่บ่
ใช่แต่เฮิงยังไม่ได้พ้น หนาชาวคุณลงมาหน่อยมันเขาเอารถมา
ยายคุมละ คุมละชองก่อน เนาะ
อืม
เดี๋ยวจังค่อย ซ้ำมัน ใช่หามหนึ่งได้จักนั่นนี่จักคุ้มมันนี่ เอาเรื่องนี้พี่น้อง
ฮะ
ไปซ่านั่นได้เอ็นทองกันนี่นะ มันได้กุ้มได้นี่ เอาละ ฮะไปไปตักอยู่พุ่นหน่อยมาเดี๋ยวสิยามให้ อืม ฮะ ไปบ้านนี้ เออ นั่นมาแต่พุ่นแหละ ทางมารถ โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ทั้งบ่ตูนก็ อ่าบ่มีหยังหลายเนาะเนื่องจากว่าถือโอกาสว่าซั่นซะอัน อ่าบ่ได้ไปเวียกแหละทั้งบ่ตูนก็ได้อ่าออกมาหน้าแล้วก็มา ขับรถไถให้เพิ่นตักน้ำมาให้เพิ่นหดหมักพริกหมักพายเนาะ อ่ามื้ออื่นพุ่นละพี่น้องเอ้ยทั้งบ่ตูนก็จะได้ออกไปเวียกมื้อนี้ก็ถือโอกาสพักผ่อนไปในโตเลยก็ว่าได้เนาะ อย่ามันช่วยก็ได้เนาะ เอาขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อทางบตุนก็จะได้ขอลำลาขอจบคลิปปิดคลิปไว้เพียงสำนี้ก่อนผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะผู้ทางหลานน้อยก็ได้ กลับมานะพี่น้องเอ้ยบ่เว้ามันมีตีต้อย ฮ่าจ้ะ ไปอยู่ดีมีแฮงพบเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีเด้อไป โอ้ลมหนาวช่ำพี่น้องเนาะ ดึกก็ดี อ๋อจ้ะ เย็นแห้งมื้อนี้ก็ได้